สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอุ่นภาคภูมิครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการจับแจกรางวัลประจำสัปดาห์ของแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนั่นเองตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบ แล้วประจำวันที่ สอง ธันวาคมนะครับด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับก็คือซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่ทุกคนเนี่ยส่งมากันเยอะมากๆเลยนะครับรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า หกพัน บาท หก รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสอง สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า หกแสน บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสาม รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับและผู้ที่จะมาจับรางวัลกับเราในวันนี้นะครับเป็นตัวแทนจากทีมน้องซันน้องป๊อปปี้ครับเรียนเชิญเลยครับอาจารย์เอ็มตรินภพบุญเสงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เอ็มครับโกยครับดื่มเขาช่องก็ลุ้นรวยลุ้นทองกันทุกสัปดาห์ครับซองเล็กก็ได้มาแล้วครับอาจารย์เอ็มครับครบแล้วครับหกท่านผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่
ครบแล้วครับ
ยี่สิบ นี้นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้ากับบรรยากาศการจับแจกรางวัลแบบนี้ครับท้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเขาช่องครับ
เย้